งานเขินก็มา เบลล่าถูกแซวเรื่องวิลชวิณเรื่องนี้ นับย้อนหลังใกล้ถึงวันแม่เข้ามาทุกที สำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน เบลล่าราณี เลยออกมาเล่าโมเมนต์ชวนคุณแม่ปราณีไปออกกำลังกาย บอกว่า จริงๆ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยกัน แต่คุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ออกกำลังกายบ้าง หลังๆเลยชวนกันไปแบบแพ็คคู่ ตั้งใจว่าเดือนนี้จะใช้เวลากับแม่ให้ได้มากที่สุด เพราะเป็นเดือนของวันแม่ด้วยด้านคุณแม่ก็แฮปปี้ที่ได้ไปออกกำลังกายด้วยกัน ช่วงนี้เวลาจะจองคลาสออกกำลังกายก็ต้องจองสองคน ไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว ส่วนของขวัญวันแม่ปีนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะให้อะไรดี แต่ตั้งใจไว้ว่าจะพาคุณแม่ไปฟังธรรม เพราะก่อนหน้านี้ลองหันหน้าไปฟังธรรมเทศนา ก็รู้ว่าตนนั้นมีสติมากขึ้น สามารถปลงกับอะไรหลายๆอย่างได้ดี วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ เลยตัดสินใจไม่รับงาน ล็อกคิวไว้ให้กับคุณแม่อย่างเดียวเลย แต่งานนี้ก็ยังไม่วาย โดนแซวว่าจะพาหวานใจอย่างหนุ่มวิลชวิณไปเปิดตัวเป็นของขวัญให้แม่ด้วยหรือเปล่า งานนี้เบลล่าก็ออกอาการเขินก่อนจะบอกว่ายังไม่ได้ plan ตรงนั้น ยังไงก็ต้องคิดดูก่อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กำลังร้อนแรงเลยละค่ะ อย่างไรก็ขอให้เบลล่าและวิลมีความสุขและรักกันนานๆนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ